สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Otherworld Legends นะฮะ ก็เป็นเกมของค่าย Chilli Room นะครับ มียอดดาวน์โหลดถึง หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมปีที่แล้ว ปี หกสาม นะครับ เอ่อ เกมนี้คอมเมนต์ว่าน่าเล่นมากนะครับ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่ มึนนะครับ พระเอกของเรา นี้ผมก็ขออนุญาตปิดเสียง ปิดเสียงเพลงแล้วนะครับ ผมปิดเสียงเสียงเพลงไป เพราะว่าไม่มีปุ่มลดเสียงนะฮะ ปิดไปเลยแล้วกัน ฮ่าฮ่าไอ้กระจอกที่หาเรื่องฉันเหรอ โอ้ย นี่มันที่ไหนกันนะอ๋อได้พูดมานะครับ พูดแบบดิจิตอลนะ อ้าวมันนะครับ มันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ในที่สุดเจอคนสักที ใช่คนไหมเนี่ย ว่าไงเด็กใหม่ ฉันจะเป็นคนนำทางสู่สโมสรลวงตาให้เธอเอง เดี๋ยวนะ นำทางเหรอสโมสรรายการที่นี่ที่ไหนกันแน่ ว่ากันตามหลักแล้วตอนที่เธอไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์ อาชูเลนดาเรียกเธอมาที่นี่สู่โลกดวงตาที่อาชูเลนดาสร้างขึ้นไงล่ะ ไร้สาระมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน นี่ขออ่านนะครับ แต่คงต้องใช้เวลายอมรับสักพักสินะ ถ้าอยากกลับโลกเดิมก็ต้องออกแรงหน่อยเด็กน้อย ไม่มีทางเลือกอื่นหรอกนะ เอาฟันต่อยมาสิ เก่งขนาดนี้อืม เป็นเกมแนวสมัยก่อนเลยนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้อืม อันนี้น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณ ประมาณหน้า หน้า หน้า หน้าต่างเกมหลักนะครับ อืม มีคนนู้นคนนี้อัพอาวุธ อัพหิน อัพ skill แน่เลยนะครับ นี่ไง skill อ๋อ ต้องใช้เพชรเพื่อปลดล็อก เอาเรายังไม่มี เขาบอกให้เราออกไปก่อน การใช้ไอเทมประสานกันอย่างมีโอ้ อืม เดี๋ยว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 พูดเราไปไหนแล้วครับเนี่ย อืม เอาพูดเราไม่อยู่แล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เก็บไม่ได้เหรอ หืม ที่เหมือน เหมือนเป็นโอ้ย โอ้ยยออุ้ย เพื่อนตีเราโคตรแรงเลย ตังก่อนเก็บตังก่อน อืม โอ้ย อืมก็น่าสนุกดีนะครับเกมนี้ เอา รีบกดไปหน่อยนะครับ อ๋อมันก็จะวนกลับมา เกมนี้มีคนเล่นไปแล้วดาวน์โหลดถึงหนึ่งล้านดาวน์โหลดเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ เฮ้ยจ้า เฮ้ย มาดูกัน นี่ไง ไม่อะไร นี่ตัวเกมยังมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในระยะยาวนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ตัวละครที่มีวงกลมสีเขียวที่เท้าคือพันธมิตรอืม ตัวเราเป็นผู้หญิงนะครับเนี่ย แวบ เฮ้ย ตีไม่ตาย เฮ้ยอย่างอึดเลยตอนเนี้ย อืม แอบเหรอแอบเหรอโอ้ยต่อยโคตรมันเลยฮะ หืดยื้อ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  อืม ไป เซตกองมืออาชีพความเสียหายที่คุณทำจะไม่คงที่ <laughs> และเสียงเอฟเฟกต์จะเปลี่ยนไปด้วยโอ้ อ๋อนี่เป็น refresh item นะครับ อืม ไป โอ้โอ้โอ้ โอ้ แล้วกดไปแล้วมันมีตัวออกจากควันด้วยครับ เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ สองตัวเลยเออ โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยฮะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เอาดิ เอาสิมาดิ มีการขึ้นหุ่นด้วยนะครับจังหวะนี้โคตรเท่ครับเอาหุ่นไปไหนวะ กดผิดเหรอ เฮ้ยหุ่นเราไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหุ่นหายอ๋อมันคงมีเวลาของเขานะครับ โอ้พ่นจังเลยโอ้หืม หืมพ่นจังเลย เจ็บไปหมดแล้ว เอ้าทางทางเดินเยอะดีนะครับ ก้อนอิฐ เก็บเก็บก่อน มันก็ไม่ได้มี cooldown อะไรนานให้เปลืองใจนะครับในช่วงแรกๆนี่ อืมเป็นไงก็ไม่เฮ้ยเฮ้ยโดนไฟเฮ้ย โดนแรงเหรอ เฮ้ยจะตายแล้วครับ เฮ้ยมันดีนะเนี่ยมันดีทำมาเล่น ตังค์นี่มันเราต้องเดินไปเก็บตลอดเลยใช่ไหม ไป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  เราจะมาตายที่นี่ไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาไม่มีคนช่วยด้วยครับ โคตรเท่ครับ มีคนช่วยด้วยอ่ะ เอ้า <laughs> เออโอเคครับก็ในเบื้องต้นนะครับพ่อบ้านเล่นเกมว่าเกมนี้โอเคเลยนะสนุกเลยนะ ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับลิงก์เกมใต้คลิปสำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ